สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเราอยู่ลำลูกกาคลองสามนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู แซด เก้าร้อย ตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีสวยมากๆ รถไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รถหล่อๆเลยใหม่ๆ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน เลขไมล์ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ ไมล์แท้นะ ไม่มีกอไมล์นี่โฉมใหม่ดูหน้าจอเป็นหน้าจอสีแล้วครับ อย่างเท่เลย ส่วนสภาพรอบคันสวยนะครับ รถไม่มีล้ม โคมไฟสวยดอกยางหน้าหลังเต็มจานสวยนะครับ ท่อสวยไม่มีบุบเครื่องสวยไม่มีซ่อม ของแต่งก็จะมีปลายท่อ Akrapovic นะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี เบาะเดิม มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับ พับขึ้นพับลงได้อันนี้ จานหลังสวยนะครับ เต็มล้อแม็กเดิมโรงงาน รถสภาพใหม่กิ๊บเลย ชุดโซ่สเตอร์ใหม่ๆ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เสียงเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกัน เสียงแบบเล้าๆเลย ระบบไฟติดทุกจุดนะครับคันนี้ไม่มีอะไรเสีย แต่ไฟผ่าหมาก ไฟสูงไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ แซด เก้าร้อย โฉมใหม่ เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบ สุดเท่อันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจากไฟแนนซ์ สามแสนเก้าพัน บาท ดาว สี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น ร้านบีไปช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ